กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือ เป็นหนังสือแจ้งเกี่ยวกับกรมธนารักษ์เขาได้กำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุ ซึ่งเป็นหนังสือฉบับล่าสุดนะครับ สำหรับหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั้นนะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว3458 ลงวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดนี่เองนะครับ ในรายละเอียดนั้นนะครับ ก็คือ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว148 ลงวันที่ 9 สิงหาคม 2566 นะครับ เขาแจ้งว่ากรมธนารักษ์ได้กำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางในการขอใช้ที่ราชพัสดุ ซึ่งวันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ความชัดเจนในเรื่องนี้เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็ มีปัญหาคล้ายๆกันนะครับในการที่จะจัดทำบริการสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อสร้างถนนคอนกรีตถนนลาดยาง ในเขตของกรมชลประทานนะครับเช่นตามคลองส่งน้ำต่างๆเนี่ย และในพื้นที่นั้นอาจจะเป็นพื้นที่ที่ดูแลโดยกรมชลประทานนะครับ แล้วก็จะต้องมีการขออนุญาตใช้ที่ราชพัสดุ ทีนี้หลักเกณฑ์ในหนังสือฉบับนี้เนี่ยกรมธนารักษ์เขาได้ แจ้งหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ในรายละเอียดนะครับก็เป็นหนังสือของกรมธนารักษ์ด่วนที่สุดที่ว50ลงวันที่ 29 มิถุนายน 2566 นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลมาอ่านศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุ ตรงนี้นะครับ กรมธนารักษ์เขา แจ้งว่าปัจจุบันเนี่ย มีการประกาศบังคับใช้กฎกระทรวง การใช้ที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2563 ซึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2562 โดยบรรดาระเบียบที่ได้ออกตามความในกฎกระทรวง ที่ใช้บังคับอยู่ก่อนวันที่กฎกระทรวงนี้ใช้บังคับ ให้บังคับได้ต่อไปเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับกฎกระทรวงฉบับนี้ ประกอบกับปัจจุบันมีส่วนราชการต่างๆเขาได้แจ้งความประสงค์ขอใช้ที่ราชพัสดุเป็นจำนวนมาก โดยไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลหรือมีการจัดส่งเอกสารเพื่อประกอบการพิจารณาอย่างถูกต้องครบถ้วน และมีบางส่วนราชการเนี่ยได้ยื่นความประสงค์ขอใช้ที่ราชพัสดุต่อกรมธนารักษ์ โดยที่ดินราชพัสดุนั้นตั้งอยู่ในจังหวัดอื่น จึงทำให้กรมธนารักษ์จะต้องจัดส่งเรื่องให้จังหวัดที่เป็นที่ตั้งที่ราชพัสดุ เพื่อที่จะพิจารณาคำขอใช้นะครับและก็รอ และดำเนินการ เสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาให้ความเห็นชอบ ตามขั้นตอนของการขอใช้ที่ราชพัสดุทำให้การพิจารณาการขอใช้นั้นล่าช้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้หลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในการขอใช้เกิดความชัดเจน นะครับและก็เหมาะสมกับกฎกระทรวง การขอใช้ที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2563 จึงได้กำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับ ในข้อ1เนี่ยกรมธนารักษ์เขายกเลิกแนวทางปฏิบัติ ตามหนังสือที่ว45ลงวันที่29กุมภาพันธ์ 2563 เรื่อง การขอใช้ที่ราชพัสดุร่วม กันของส่วนราชการ ท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับอันนี้ยกเลิกนะครับ และยกเลิกหนังสือกรมธนารักษ์ด่วนที่สุดที่ว159ลงวันที่12ธันวาคม 2560 เรื่องการซักซ้อมความเข้าใจแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการขอใช้ที่ราชพัสดุ2ฉบับนี้ยกเลิกเลยนะครับหนังสือว45ลงวันที่29กุมภาพันธ์ 2543 และหนังสือว159ลงวันที่12ธันวาคม 2560 2ฉบับนี้ให้ยกเลิกนะครับ และ ให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งนะครับให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งกรมธนารักษ์ที่ 499/2566 สั่งณวันที่28มิถุนายน 2566 เรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุ โดยได้กำหนดเอกสารหลักฐานประกอบการขอใช้ที่ราชพัสดุเพื่อให้เหมาะสมสอดคล้องกับกฎกระทรวงการใช้ที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2563 ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของคำสั่งที่ 499/2566 กันในช่วงท้ายนะครับ ทีนี้ ในข้อที่2นะครับ ขอได้โปรดให้กำชับ หน่วยงานในสังกัดให้ถือปฏิบัติตามกฎหมาย ที่ราชพัสดุและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด โดยเฉพาะการที่ขอใช้ที่ ราชพัสดุเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากกรมธนารักษ์ก่อนนะครับ ตรงนี้เขาเน้นย้ำเลยว่าการขอใช้ที่ราชพัสดุจะต้องได้รับอนุญาตจากกรมธนารักษ์ก่อนจึงจะเข้าครอบครองหรือใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุได้นะครับต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับ และในกรณีที่มีการเข้าไปครอบครองหรือใช้ประโยชน์ โดยมิได้รับอนุญาตนะครับปรากฏว่าเข้าไปใช้แล้วและยังไม่ได้รับอนุญาตจะต้องทำยังไง ตรงนี้กรมธนารักษ์เขาจะเปิดโอกาสให้มีการทำความตกลง ขอใช้ให้ถูกต้องภายในกำหนดเวลา30วัน นะครับถ้าหน่วยงานเข้าไปใช้ไปครอบครองแล้วเนี่ย เขาจะเปิดโอกาสให้ทำความตกลงขออนุญาตใช้ภายใน30วัน นับแต่วันที่ได้รับ หนังสือฉบับนี้ ดังนั้นนะครับ เขาจึงขอให้หน่วยงานไปตรวจสอบ หน่วยงานในสังกัด ที่เข้าครอบครองหรือใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากกรมธนารักษ์เนี่ยนะครับให้ไปตรวจสอบว่า มีการขออนุญาตหรือไม่อย่างไร และถ้าหากว่าปรากฏว่ามีหน่วยงานในสังกัดของท้องถิ่นนะครับได้เข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ก็ขอให้รวบรวมรายละเอียดและแจ้งขอใช้ที่ราชพัสดุให้ถูกต้อง ตามกฎกระทรวงและระเบียบเกี่ยวกับที่ราชพัสดุดังกล่าวภายในกำหนด30วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือฉบับนี้นะครับ และหากล่วงเลยกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วเนี่ยปรากฏว่ายังมีส่วนราชการหรือท้องถิ่น ครอบครองหรือใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุโดยไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวง นะครับ ตรงนี้เขากำหนดเอาไว้ว่า30วันนะครับ30วันนับแต่วันที่ ท้องถิ่นเนี่ยได้รับหนังสือฉบับนี้นะครับ แล้วปรากฏว่า ยังมีส่วนราชการหรือท้องถิ่นเข้าไปใช้ประโยชน์หรือครอบครองโดยไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวง และระเบียบ นะครับ กรมธนารักษ์เขาจะดำเนินการเรียกคืนที่ราชพัสดุนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ภายใน30วันยังมีท้องถิ่นที่เข้าไปครอบครองหรือใช้ประโยชน์เนี่ยเขาจะมีการเรียกคืน เว้นนะครับยกเว้นแต่ส่วนราชการหรือว่าท้องถิ่นนั้นสามารถที่จะชี้แจงเหตุผลความจำเป็น นะครับถ้าสามารถชี้แจงเหตุผลความจำเป็นพร้อมเอกสารหลักฐานอื่นที่ทำให้ไม่อาจจะยื่นเรื่องขอใช้ที่ราชพัสดุภายในกำหนดเวลาดังกล่าวได้ รวมทั้งจะขอให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน พิจารณาตรวจสอบและดำเนินการตามที่เห็นสมควรต่อไป สำหรับกรณีที่ราชพัสดุที่อยู่ในครอบครองของส่วนราชการหรือท้องถิ่น นะครับที่มีผู้บุกรุกใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุนั้น ก็ให้หน่วยงานนั้นมีหน้าที่ดำเนินการให้ผู้บุกรุกออกจากที่ราชพัสดุ นะครับถ้ามีใครเข้าไปบุกรุกนะครับในที่ที่เราดูแลอยู่เนี่ย นะครับให้ดำเนินการโดยแจ้งให้ผู้บุกรุกรับทราบว่าการบุกรุกที่ราชพัสดุมีโทษทางอาญา ตามมาตรา 45 และ 46 แห่งพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ พุทธศักราช 2562 และดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี เกี่ยวกับ มาตรการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ราชพัสดุ ตามหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่ว109 ลงวันที่ 21 พฤษภาคม 2541 นะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขไม่ให้มีการบุกรุกนะครับ ในข้อที่ 3 สำหรับการขอใช้ที่ราชพัสดุกรณีหน่วยงานของรัฐ ประเภทรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนหรือองค์กรอื่นของรัฐนะครับ ตรงนี้จะต้องใช้ที่ราชพัสดุโดยการเช่า ที่ราชพัสดุตามกฎกระทรวงการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2564 โดยยื่นความประสงค์ขอเช่าที่ราชพัสดุต่อสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ ที่ราชพัสดุนั้นตั้งอยู่ตรงนี้เขาเฉพาะหน่วยงานของรัฐประเภทรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนหรือองค์กรอื่นของรัฐนะครับ ตรงนี้เป็นรายละเอียดใน หนังสือ ของกรมธนารักษ์ด่วนที่สุดที่ว550 ลงวันที่ 29 มิถุนายน 2566 เรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุนั่นเองนะครับทีนี้ เรามาดูในคำสั่งของกรมธนารักษ์ที่ 499/2566 กันนะครับ เป็นเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุ ซึ่งตามในหนังสือฉบับนี้เนี่ยเขา กำหนดเอาไว้ว่าให้เราปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวนะครับในการขอใช้ ทีนี้ในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ในรายละเอียดเนี่ย ก็คือ ในเรื่องนี้นะครับ เขากำหนดก็คือเพื่อที่จะให้หลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุนั้นมีความชัดเจน นะครับเป็นไปตามกฎกระทรวง การใช้ที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2563 ออกตามความในพระราชบัญญัติราชพัสดุ พุทธศักราช 2562 เขาจึงกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการขอใช้ดังนี้นะครับ 1. ส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.เทศบาลที่ขอใช้ที่ราชพัสดุเนี่ยถ้าท่านจะขอใช้นะครับ จะต้องแนบเอกสารหลักฐานซึ่งประกอบเพื่อใช้ประกอบในการขอใช้ดังนี้ 1.1 ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการที่จะขอใช้ 1.2 เอกสารคำขอตั้งงบประมาณหรือเอกสารการได้รับอนุมัติงบประมาณของโครงการที่จะขอใช้ที่ราชพัสดุ 1.3 แผนที่แสดงรายละเอียดนะครับวงเล็บกอไก่ ที่ตั้งพิกัดของที่ราชพัสดุโดยจะต้องแสดงสถานที่สำคัญเช่นศูนย์ราชการหลักของจังหวัดหรืออำเภอศาสนสถานโบราณสถานหรือสถานศึกษาในระยะ10 กิโลเมตรจากที่ตั้งของที่ราชพัสดุ วงเล็บขอไข่บริเวณขอใช้ที่ราชพัสดุ วงเล็บคอควายการใช้ประโยชน์ในที่ดินเป็นที่ราชพัสดุในปัจจุบันทั้งแปลง และแสดงการใช้ประโยชน์ในที่ดินบริเวณข้างเคียงนะครับ 1.4 แผนผังแสดงการใช้ประโยชน์ เฉพาะบริเวณที่ขอใช้ที่ราชพัสดุโดยแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอาคารสิ่งปลูกสร้างที่จะปลูกสร้างซึ่งมีมาตราส่วนที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและรับรองโดยสถาปนิกวิศวกรนายช่างโยธาหรือนายช่างสำรวจ ทั้งนี้ให้สอดคล้องกับรูปแผนที่สล9ของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่หรือกรมธนารักษ์ 1.5 แบบขอใช้ที่ราชพัสดุเป็นแบบทบ4 1.6 ภาพถ่ายที่ราชพัสดุบริเวณที่ราชพัสดุที่ขอใช้ 1.7 แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศบริเวณที่ราชพัสดุที่ขอใช้ 1.8 สำเนาหนังสือแสดงความเห็นของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐกรณีที่มีกฎหมายบัญญัติให้ ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐใดมีหน้าที่และอำนาจดูแลรับผิดชอบในพื้นที่เดียวกันกับที่ราชพัสดุที่ขอใช้ 1.9 สำเนาคำสั่ง หรือหนังสือมอบอำนาจให้ดำเนินการขอใช้ที่ราชพัสดุนะครับกรณีผู้ลงนามขอใช้ที่มิใช่หัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงทบวงกรมหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1.10 สำเนาเอกสารหลักฐานถ่ายโอนภารกิจ กรณีขอใช้เนื่องจากมีการถ่ายโอนภารกิจ 1.11 เอกสารหลักฐานแสดงภารกิจ หน้าที่อำนาจของส่วนราชการ หรือท้องถิ่นตามระเบียบกฎหมายนะครับ 1.12 กรณีขอใช้อาคารหรือสิ่งปลูกสร้างของรัฐ ที่ปลูกอยู่บนที่ดินที่มิใช่ที่ราชพัสดุ จะต้องแนบเอกสารดังนี้ วงเล็บ 1 ที่ดินของรัฐ ให้แนบสำเนาเอกสารหลักฐาน แสดงความยินยอมจากส่วนราชการ หรือท้องถิ่น หรือหน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่และอำนาจปกครองดูแลบำรุงรักษาที่ดินอื่นที่มิใช่ที่ราชพัสดุ วงเล็บ 2 ที่ดินเอกชนให้แนบสำเนาเอกสารหลักฐานให้ความยินยอมจากเจ้าของที่ดิน และสำเนาหลักฐานการจดทะเบียนสิทธิ์เหนือพื้นดิน ข้อ 2 การขอใช้ที่ราชพัสดุ กรณีที่ที่นั้นเนี่ยตั้งอยู่ในกรุงเทพ ก็ให้แจ้งขอใช้ต่อกรมธนารักษ์ หรือกรณีตั้งอยู่ในจังหวัดอื่นก็ให้ยื่น ที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ ซึ่งที่นั้นตั้งอยู่นะครับ เพื่อที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่จะได้รวบรวมเอกสารหลักฐาน เสนอไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณา หากการขอใช้ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ในการใช้ ที่กรมธนารักษ์กำหนด ผู้ขอใช้ที่จะต้องชี้แจงเหตุผลความจำเป็น กรณีที่ราชพัสดุเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานดังกล่าว โดย ให้สำนักงานธนารักษ์พื้นที่รวบรวมเอกสารหลักฐาน พร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อผู้ว่า ในการพิจารณา นะครับ และก็ส่งเรื่องให้กรมธนารักษ์พิจารณาต่อไปนะครับ 3 กรณีผู้ขอใช้ที่ราชพัสดุมีความประสงค์ จะขอใช้ที่อยู่ในความครอบครองใช้ประโยชน์ของส่วนราชการหรือท้องถิ่น ผู้ขอใช้ที่ราชพัสดุจะต้องทำความตกลงกับส่วนราชการหรือท้องถิ่นที่ครอบครองใช้ประโยชน์อยู่ก่อนนะครับ ก็คือผู้ขอใช้เนี่ย จะใช้ที่ซึ่งที่ราชพัสดุนั้นอยู่ในความครอบครองของส่วนราชการหรือท้องถิ่นนะครับ จะต้องไปทำความตกลงกันก่อน กับส่วนราชการนั้นๆ หรือท้องถิ่นที่ครอบครองอยู่ก่อนนะครับ ให้ส่งคืนที่ราชพัสดุให้กรมธนารักษ์ตามแบบส่งมอบรับมอบที่ราชพัสดุทบ10และเมื่อกรมธนารักษ์ได้รับคืนที่ดังกล่าวแล้ว ผู้ขอใช้จึงจะสามารถยื่นเรื่องขอใช้ที่ได้นะครับ เว้นแต่กรณีตามข้อ 9 แห่งกฎกระทรวงการขอใช้ที่ราชพัสดุ พุทธศักราช 2563 ที่กำหนดให้ผู้ครอบครองใช้ประโยชน์ที่ดิน ที่เป็นที่ราชพัสดุที่อยู่ในเขตทางหลวง และกรมชลประทาน และมีพื้นที่เพียงพอสำหรับกิจการสาธารณูปการที่ใช้พื้นที่ขนาดเล็ก และมีลักษณะที่ไม่ถาวร ตรงนี้ สามารถให้ความยินยอมในการใช้ที่ดินนั้นเพื่อการดังกล่าวได้นะครับ ข้อ 4 กรณีผู้ใช้ที่ราชพัสดุ ไม่ตรง ตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาต นะครับใช้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาตไป และไม่ได้ยื่นเรื่องขอเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ หรือมีความประสงค์จะขอเปลี่ยนแปลงการใช้ ตรงนี้ให้แจ้ง และขอทำความตกลงกับกรมธนารักษ์ใหม่นะครับถ้าใช้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์หรือมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ก็ ให้แจ้งทำความตกลงกับกรมธนารักษ์ใหม่นะครับ ข้อ 5 การอนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์จะออกหนังสืออนุญาตให้ใช้ ให้ส่วนราชการและท้องถิ่นเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน โดยจะต้องใช้ประโยชน์ภายในเวลา 3 ปีนับแต่วันที่ได้ทำความตกลงกับกรมธนารักษ์นะครับภายใน 3 ปีต้องดำเนินการใช้ตามนั้นนะครับ หากไม่ปฏิบัติตามกรมธนารักษ์ก็จะเรียกคืนที่ราชพัสดุ ตามในมาตรา 22 แห่งพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2562 เพื่อนำไปบริหารจัดการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับ 6. การขอใช้ที่ราชพัสดุ ที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนี้เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความเห็นแล้ว ให้จังหวัดหรือสำนักงานธนารักษ์พื้นที่เสนอเรื่อง การขอใช้ต่อกรมธนารักษ์เพื่อพิจารณาเป็นรายกรณี นะครับกรณีที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้นะครับ ข้อ 7 ให้บรรดาหลักเกณฑ์หรือคำสั่งอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ และแนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุที่ขัดหรือแย้งกับคำสั่งนี้ให้เป็นอันยกเลิก นับแต่วันที่คำสั่งนี้มีผลใช้บังคับนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดใน คำสั่งที่ 499/2566 เรื่องหลักการกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุ ซึ่งกรมธนารักษ์นะครับเขาให้ส่วนราชการและท้องถิ่นถือปฏิบัติตามคำสั่งฉบับนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูในแบบสักนิดหนึ่งนะครับเขามีแบบแนบคำสั่งเอาไว้นะครับเป็นแบบขอใช้ที่ราชพัสดุแบบทบ.4 นะครับ ก็จะมี รายละเอียดนะครับ ในข้อ1เนี่ยกไก่ที่ดินอยู่ที่ไหนตำบลอำเภออะไรนะครับเนื้อที่เท่าไหร่ จะปลูกสร้างมีรายการอะไรบ้างนะครับและในปีงบประมาณที่จะปลูกสร้าง ขอไข่อาคารหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นตั้งอยู่นะครับกอไก่เป็นที่ดิน ขอไข่เป็นเรื่องของอาคารและสิ่งปลูกสร้างเป็นรายละเอียดนะครับ ในข้อ 2 กรณีที่ราชพัสดุขอใช้ตามข้อ 1 อยู่ในพื้นที่เดียวกับพื้นที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐแห่งอื่น มีหน้าที่และอำนาจดูแลรับผิดชอบ ก็จะต้องมีหนังสือแสดงความเห็นของส่วนราชการนั้นนะครับ ข้อ 3 การขอใช้ที่ราชพัสดุตามข้อ 1กไก่ จำนวนเนื้อที่เกินมาตรฐานการใช้ตามคำสั่งที่ลงวันที่เนื่องจาก การขอใช้ตามข้อ 1วงเล็บขอไข่จำนวนเนื้อที่เกินมาตรฐานเนื่องจากอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับเป็นแบบทบ4แบบขอใช้ที่ราชพัสดุนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดต่างๆที่ กรมธนารักษ์นะครับเขาได้มีหนังสือ แจ้งไปยังสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เป็นแนวทาง นะครับ หลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในการขอใช้ที่ราชพัสดุฉบับล่าสุด นะครับ ซึ่งผมจะแนบลิงก์เอกสารนะครับไว้ในท้ายใต้คลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะ กดเข้าไป เพื่อที่จะพิมพ์ออกมาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หรือไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อที่จะดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ